คลิปนี้สิพามากินเครื่องดื่มโยเกิร์ตพร้อมดื่ม2รสจ้า นี่ ได้มากล่องละ10 บาทเนาะจ้าจากเซเว่น กล่องแรกเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสทับทิม กล่องที่2โยเกิร์ตพร้อมดื่มรสคาวาอี้พีชนี่จ้ะโอ้โหเห็นแล้วแบบต้องยิบมาเป็นคนมักกินโยเกิร์ตอยู่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาชิมทีละรสเนาะให้เพื่อนๆแบบว่า ถ้าแซ่บแล้วสิบอกต่อแบบว่าตามไปซื้อมากินเลยอ่ะกล่องละ10 บาทเองเนาะ เดี๋ยวกินแบบกลิ่นอันนี้กลิ่นคาวาอี้พีชเนาะขึ้นชื่อว่าพีชนี่น่าสิหอมเนาะจ้ะ เขย่าก่อนดื่มเนาะจ้ะ หอม แบบว่า หอมหวานอร่อยอ่ะจ้ะเพื่อนๆผ่านเลยอ่ะแช่เย็นๆกินเนี่ยโหฟินมาก หอมพีช เอ้ยอร่อย รสต่อไปเป็นรสทับทิมเนาะจ้ะ หอมอ่ะ แบบว่ากินเข้า ตอนกินเข้าไปแล้วแบบหายใจออกมาแบบกินลมหายใจเข้าแบบว่าออกเป็นพีชเลยอ่ะ อ้าวต่อไปกินรสทับทิม อันนี้ก็แซ่บจ้ารสนี่ทับทิม หอมหอมหวานหวานกินแล้วแบบว่าละมุนลิ้นนะจ้านี่แบบกินแช่เย็นๆแบบสดชื่นชื่นใจอะจ้ะ เป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดออกมาเป็นแบบคล้ายๆนมเนาะจ้ะโยเกิร์ตพร้อมดื่มนี่วิตามินซีสูงในกล่อง ราคา10 บาทเนี่ยเพื่อนๆแซ่บบอกต่อจ้ะ แต่กินไป2กล่องนี่ความแซ่บนี่ให้แบบ ให้คะแนนซ้ำกันจ้ะแต่ความหอมนี่ให้กินคาวาอี้พีชเนาะนี่หอมมากเลยอ่ะแบบหายใจออกมาก็มีกลิ่นหอมอ่ะเนี่ยอยากให้เพื่อนๆไปลองทั้ง2รสเลยเนาะจ้ะ ของแสบมาบอกต่อเอาไปพอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะว่าช่อง MeYada_pagin สิพาเป็นยังอีกขอพระเจ้าอวยพรเนาะจ้ะ